เบาที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า นะครับธันวาคม หกแปด นะครับทางช่องทางเบาทีพารวยนะครับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมนะครับผมเนาะอ่ะนะครับก่อนอื่นวันที่สวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะมาเจอกันอีกแล้วสำหรับลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะครับอ่าซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สิบห้า ธันวาคมและในมาชิกนะครับอ่าแป๊บๆเดียวนะจะถึงเวทีใหญ่บ้านเราละนะครับครึ่งเดือนละสำหรับอ่าเดือนธันวาคมสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมช่วงนี้ก็ถือว่าลุ้นเหนื่อยพอสมควรนะครับสำหรับแนวทางเนาะนะครับ แนวทางไหนดีๆเดินต่อในมาชิกแนวทางไหนเดินไม่ดีก็คือปรับแต่งแก้ไขนะครับสำหรับ แนวทางเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกดการแจ้งเตือนมาด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากเบาทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับแนวทางเนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า นี่ผมปรับสูตรในมาชิกผมเดินสูตรใหม่ละนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบก็นะครับแคปไว้จดไว้นะครับผมเนาะนะครับทุกๆสูตรทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมสำหรับแนวทาง แล้วก็ในวันจันทร์ที่ สิบห้า นี้ผมก็จะมีแนวทางธูปมงคลกุมารไข่ในมาชิกจุดเสริมนะจันทร์พุธศุกร์นะครับสำหรับแนวทางธูปมงคลกุมารไข่แล้วก็ถ้ามีรัฐบาลไทยผมก็จะจุดเสริมรัฐบาลไทยนะนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะมาชิกนะครับผมเนาะแล้วก็ ผมมีไลฟ์สายด่วนนะ สิบแปดนาฬิกานะครับสำหรับหน้าไลฟ์มาทักทายพูดคุยกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับในรอบที่ผ่านมาลาวพัฒนาผมเนาะนะครับทางช่องเพียงสื่อกลางในมาชิกการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางลาวพัฒนาตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรแนวทางมีเข้ามีหลุดในมาชิกไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะอันนี้เป็นคำเตือน บี ที แปดสองเจ็ดนอกบ้านเขียวผมในมาชิกนะครับผมอ่ะมาดูสรุปผลในรอบที่ผ่านมาเลยสำหรับลาวพัฒนาผมนะครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยสำหรับรอบที่ผ่านมานะครับผมเนาะนะครับเอานะครับ มาดูสรุปผลกันก่อนนะครับหกตัวเนาะนะครับว่าเป็นอย่างไรนะมาชิกนะครับ ทำเต็มที่แล้วนะมาชิกสำหรับสูตรแนวทางเนาะนะครับ สรุปผลสรุปผลนะครับผม สรุปผลก่อนเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะครับผม สรุป ผลหกตัวนะครับผมเนาะนะครับ เจ็ดสี่สี่ห้าสี่หก นะครับเจ็ดสี่สี่ห้าสี่หกนะเจ็ด สี่นะนะครับ สี่ห้าแล้วก็สี่หก ผมเด่นหนึ่งกับสองไม่ลงเลยสลับไม่ร้อยผ่านมาขออภัยที่มาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมทำเต็มที่แล้วนะครับสำหรับร้อยผ่านมาเนาะนะครับ เอานะครับกลางวันลงไหมอย่างไม่ลงลงหนึ่งตัววันศุกร์นี่สามหกเก้าลงลงที่หกในมาชิกแต่เข้ามาสี่หกเนาะอันนี้สามหกโอ้แต้มเดียวนะครับผมอ่ะสายด่วนนิดนึงมาดูสายด่วนก่อนนิดนึงนะครับสายด่วนก็ไม่ลงนะครับเจ็ดสี่ห้าสี่หกโอ้โห นะครับมีแต่เจ็ดนะที่มาชิกก็ขออภัยมาชิกไว้ด้วยกันกันสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับทั้งในทางสูตรและก็ในทางสายด่วนนะครับผมอ่ะสำหรับรอบนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนาผมในมาชิกนะครับสำหรับรอบนี้ผมเดินสูตรใหม่เด้อนะครับปรับสูตรละนะครับสำหรับลาวพัฒนาปล่อยไว้ไม่ได้ในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ เออแนวทางไม่เด่นก็แก้ไขปรับแต่งไปนะครับเอานะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะถ้าเกิดไม่ชอบก็ ให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับเพราะว่าสูตรใหม่ละนะครับผมอ่ะลาวพัฒนานะนะครับลาวพัฒนาวันนี้เนาะนะครับผม ลาว พัฒนา นะฮะวันที่สิบห้าเลยนะสมาชิกนะครับ สิบห้าทับอ่าสิบสองทับหกแปดนะนะครับคัดแล้วนะครับสำหรับรอบนี้ก็คัดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสูตรนี้นะนะครับ เทียบสูตรแล้วก็ถือว่าเดินดีนั่นแหละนะสมาชิกนะครับผมอ่ะมาดูในตัวเด่นนะ มาดูในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายเนาะ ผมเด่นนี้นะสำหรับในรอบนี้นะครับผม เจ็ดกับ แปดนะเจ็ดกับแปด แปดกับเจ็ดนะสลับในตัวเด่นนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่นะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะสลับสายออกกำลังกายสลับเด่นตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมมาเน้นหน้าไลฟ์เวลาผมไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกาเนาะนะครับแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับผมเนาะ สอง ตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวเด่นละสามชุดคือเก่านะครับเด่นเจ็ดนะนะครับ อ่าเจ็ดศูนย์นะ เจ็ดหนึ่งเนาะแล้วก็ เจ็ดสองนะเด่นเจ็ดอ่าแล้วเด่นแปดอ่ะนะครับ แปดสามนะ แปดสี่ แปดห้านะสำหรับเด่นแปดนะครับเบิ้ลนะนะครับอ่ายังไว้ใจไม่ได้เนาะเบิ้ลนะครับ เจ็ดเจ็ดกับ แปดแปดสลับในทางเบิ้ลมัน <laughs> เพราะว่ามันวนเวียนเวียนอยู่นะเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอยู่ในนะสมาชิกนะครับนะครับและบางทีก็พี่น้องด้วยนะครับอ่าร้อยผ่านมาก็พี่น้องสี่ห้าสี่หกนะครับผมเอ้านะครับยังไว้ใจไม่ได้เนาะอ่าเลขเบิ้ลกับพี่น้องนี่นะครับอ่านะครับคือยังลงพี่น้องคือเก่านั่นแหละนะครับในร้อยผ่านมาผมก็ให้ระวังพี่น้องนั่นแหละแต่มันมาที่สี่ห้านะครับผมอ่ะมาดูในตัวนี้นะครับผมเนาะนะครับอ่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะนะครับอ่าบางทีเข้ามาเป็นคู่เนาะนะครับผมเออเจ็ดแปดแปดเจ็ดถ้าจับคู่กับพี่น้องนั่นแหละนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะผมเน้นนะครับสำหรับเด่นเจ็ดนะ อ่าเจ็ดสองสองเจ็ดเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะมาชิกจะปลอดภัยและเด่นแปดอ่ะแปดสี่แปดห้า อ่าแปดสามเนาะแปดสี่แปดห้าสลับเด่นแปดผมเน้นนะครับ แปดสี่สี่แปดนะมาชิกนะครับผมนะครับอ่าเบิ้ลก็เจ็ดเจ็ดกับแปดแปดสลับนะหางเบิ้ลนะนะครับไม่มีหกนะครับเออนะครับเลยไม่ต้องกระโดดหัวเนาะนะครับอ่าทุกๆตัวเลขถือว่าคัดหมดทั้งตัวเด่นและก็ตัวรองนะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะนะครับอ่ะแคปเลยสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะนะครับอ่ายังเฝ้าระวังเบิ้ลไว้อยู่นะยังไว้ใจไม่ได้สลับในทางเบิ้ลเนาะ อ่าสาม ตัวเด่นนะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับผมนะชุดแรกเนาะ หนึ่งเจ็ดสองเนาะแล้วก็ สามแปดสี่แล้วก็ สี่แปดห้านะสำหรับชุดสามพี่นั่งก็สามชุดคือเข้านะครับอ่ะฉันชอบไหมฉันชอบแคบเลยสำหรับสูตรนี้ นะครับ ใหม่ๆนิวๆนะครับคัดมากับมือละ ไม่ใช่สิอันนี้คือไว้เขียนเด่นกลางวัน นะครับเด่นกลางวันเวลาผมไล่สายด่วน สิบแปดนาฬิกาเด่นกลางวันก็ถือว่าเด่นดีนะเห็นไหมชิอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาผมประจำวัน จันทร์ที่ สิบห้า นะครับธันวาคม หกแปด ทางช่องบ่าวทีพารวยนะครับแนวทางสูตรใหม่นะผมปรับเดินสูตรใหม่แล้วนะครับผมเจ็ดกับแปด แปดกับเจ็ดนะสำหรับสูตรนี้นะครับวิธีปลอดภัยก็คือตัวเด่นนั่นแหละนะครับแต่ก็ยังจับเด่นพี่น้องคือเก่านั่นแหละเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ เด่นแปดก็แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับเด่นเจ็ดผมเน้นเจ็ดสองนะเด่นแปดผมเน้นแปดสี่นะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยนะบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยนะมาเช็คนะครับทุกตัวเลขถือว่าคัดหมดนะครับทั้งพระเอกพระรองเนาะนะครับอ่าเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดสลับในทางเบิ้ลยังไว้ใจไม่ได้เนาะสลับเป็นตัวเดียวนะนะครับเดี๋ยวผมมาเน้นอ่าเวลาผมไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกามาพูดคุยกันอ่าสามที่นั่งก็หนึ่งเจ็ดสองอ่าสามแปดสี่แล้วก็สี่แปดห้านะครับก็จะ ประมาณนี้สำหรับอ่าลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า นะครับธันวาคม หกแปด ยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไปด้วยกันเนาะนะครับขอให้สูตรเดินดีนะครับเทียบเคียงดูแล้วนะครับเทียบสูตรแล้วนะครับว่าเดินดีนั่นแหละเลย นะครับขอมาสองที่นั่งสามที่นั่งสำหรับในรอบนี้อันนี้จะไว้เขียนเด่นกลางวันนะเวลาผมไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกานะครับผมเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันนะพิสูจน์เป็นทางในสมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดสายผู้โชคดีบางอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะแล้วก็ในวันจันทร์ที่ สิบห้านี่ผมก็จะมีธูปมงคลกุมารไข่จุดเสริมในจันทร์พุธศุกร์นะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมไปขอพรตะไคร่เพื่อตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงนะครับผมรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมมาได้สรุปโค้งสุดท้ายสำหรับในทางรัฐบาลไทยนะนะครับผมโชคดีเป็นของทุกคนนะครับ สิบแปดนาฬิกาผมไลฟ์สายด่วนนะครับไว้เจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ